แม่นี่หิ่งห้อย
ไหน
หิ่งห้อย
ไหนโอ
บ้านเรามีหิ่งห้อยด้วยไงเนี่ย
้ พอมีฝนปุ๊บมีหิ่งห้อยมาเลย
เขาบอกว่าที่ไหนมีหิ่งห้อยนี่คือจะอุดมสมบูรณ์ใช่ป่ะที่นั่น
ใช่แล้วมันหายากหิ่งห้อยเนี่ย
เออนี่เพิ่งเคยเห็นเลยเนี่ยอุ้ยสวยอะ
โอ้โหใช่เลย
อยู่ที่ตูดนะแม่
ใช่
ใช่ป่ะมันเป็นที่ตูด
แสงแสงมันอยู่ที่สูง
ไปไหนละ
แสงอย่างสว่างเลยตัวน้อย
กระพริบแผลบแผลบวิบวับวับแล้วมีตัวเดียวเองแม่นี่บินไปแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
บินไปแล้วไปไหนแล้ว
มาแล้วมืดๆนะจะเห็นแสง
นู่นบินขึ้นไปบนนู้นแล้วแม่
เออ
แล้วไปตามหาอีกแล้ว
นะไปดูที่นะในสวนนะแต่เราออกไปไม่ได้ข้างนอกมันมืด
แล้วฝนลมมาแล้วนะแม่
เดี๋ยวดูที่มันมา
หุยแม่หลังบ้านมีหลายตัวเลยนี่มันถ่ายเห็นเลยในกล้องแต่ตาเราเห็นนะ นี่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 
นี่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 มานี่แล้ว ทุก
ไม่บินมาทางนี้เลยอะนี่นี่
เออ ไหนไหนไหนโอ้ยเยอะเลย
นี่นี่
ทุกคนเห็นเปล่า
เมื่อกี้เดินออกไปหลังบ้านโหมีแม่มีหลายตัวเลยอะ
เต็มเลยอะเออมีหลังบ้านเต็มเลย
นี่ไงแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์บ้านเราแบบ
ใช่
ต้นไม้ตัวนั้นไปยัง
ไหน ไปแล้ว
คือบ้านเราจะเป็นป่าอเมซอนอยู่แล้วไงเนี่ย
แต่ข้างหลังเต็มเลยอะเมื่อกี้
อืม
มีหลายตัวเลย
ตื่นเต้นในครั้งแรกเลยเนี่ย
ใช่ ยิ่งอยู่ยิ่งอยู่ในมืดมืดนะที่มืดมืดอ่ะมันจะสว่างเลยอะ
อืมเห็นสว่างเลยเออ
แวบแวบแวบ
ตื่นเต้นเลยอะ
เออไม่เคยเห็นบ้านเรามีด้วยมีหิ่งห้อย